สวัสดีครับ ตามปกติแล้วเวลาที่เราใช้งานแอป ดาวน์โหลดแอป ดาวน์โหลดเกม ซื้อสินค้าต่างๆ รวมถึงกิจกรรมอื่นๆของเรา Apple จะมีการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ อยู่เบื้องหลัง เพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นมาปรับปรุงรายการแนะนำสำหรับเราใน App Store Apple Books iTunes Store Apple ที วี Apple Podcast รวมถึงการสมัครรับบริการต่างๆจาก Apple เพื่อให้ Apple สามารถนำเสนอแอป นำเสนอเกม หนังสือ เพลง รายการซีรีส์ ภาพยนตร์ เนื้อหาพอดแคสต์ หรือบริการต่างๆที่ตรงใจโดนใจเรามากที่สุด เช่นแอปที่เหมาะกับเรา เกมในแนวที่เราชอบเล่น หนังสือประเภทที่เราชอบอ่าน ซีรีส์หรือภาพยนตร์ที่มีแนวเรื่องที่เราชอบ เนื้อหาพอดแคสต์ประเภทที่เราอยากฟัง หรือบริการต่างๆที่เราอยากจะใช้ ซึ่งข้อมูลที่เก็บไปนี้ประกอบด้วย ข้อมูลที่เราค้นหา รายการที่เราซื้อในแอป การสมัครรับ วิธีการชำระเงิน รวมถึงข้อมูลอื่นๆ เช่น การเปิดแอป แอปที่เราเปิดบ่อยๆ ระยะเวลาที่เราใช้งานแอปต่างๆ แอปที่ลบและติดตั้ง เป็นต้น โดยข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้ก็ไม่ได้ถูกส่งไปที่ไหนนะครับ แต่เก็บไว้ในเครื่องของเราเอง เพื่อนำข้อมูลต่างๆ ไปประมวลผลจากในเครื่องของเราเท่านั้น ไม่ได้ถูกส่งไปวิเคราะห์ที่ไหน ซึ่งข้อมูลที่เก็บนี้ไม่ได้มีการแอบเก็บนะครับ แต่ Apple มีการระบุเงื่อนไขในการใช้งานอย่างชัดเจน ในการใช้งานบริการและแอปต่างๆ ตั้งแต่ต้น แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการให้ Apple เก็บข้อมูลส่วนตัวต่างๆของเรา ก็สามารถปิดการเก็บข้อมูลเหล่านี้ ปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเราได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้ข้อมูลของเรามาแนะนำอะไร ไม่ต้องนำเสนอแอป เกม หรือบริการต่างๆได้ วิธีการปิดทำได้ง่ายๆครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะบัญชี Apple ไอ ดี ของเพื่อนๆด้านบน ในหน้าจอ Apple ไอ ดี แตะสื่อและสินค้าที่ซื้อ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะดูบัญชี ถ้าหน้าจอรหัสผ่าน Apple ไอ ดี แสดงขึ้นมา ให้ป้อนรหัสผ่านของเพื่อนๆ แล้วแตะลงชื่อเข้า จากนั้นรอสักครู่เพื่อให้ระบบทำการตรวจสอบข้อมูล ในหน้าจอการตั้งค่าบัญชีที่แสดงขึ้นมา ให้แตะปิดสวิตช์รายการแนะนำสำหรับคุณโดยเฉพาะ แล้วแตะเสร็จสิ้น เท่านี้ก็ปิดไม่ให้ Apple เก็บข้อมูลได้แล้วครับ หลังจากที่ปิดไปแล้วแนะนำให้เพื่อนๆ ไปล้างข้อมูลการใช้งานที่มีการเก็บเอาไว้ก่อนหน้าด้วยนะครับ วิธีการล้างก็ทำได้ง่ายๆ ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปยังหน้าจอหลักในการตั้งค่า จากนั้นเลื่อนไปที่หัวข้อ App Store แล้วแตะเลือก ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะรายการแนะนำสำหรับคุณโดยเฉพาะ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะล้างข้อมูลการใช้งานแอป การเลือกคำสั่งนี้จะไม่ได้ลบข้อมูลที่มีการใช้งานที่เก็บไว้ในเครื่องของเรานะครับ แต่ข้อมูลต่างๆที่ถูกบันทึกไว้ จะไม่ถูกนำมาใช้เพื่อวิเคราะห์และแนะนำเราอีก ในกรอบข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา แตะล้างข้อมูลการใช้งานแอป เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เพื่อนๆที่ไม่ต้องการให้ Apple มีการเก็บข้อมูลต่างๆในการใช้งานของเรา แล้วนำข้อมูลไปวิเคราะห์เพื่อนำเสนอแอป นำเสนอเกมและบริการต่างๆ สามารถไปเลือกปิดไปล้างกันได้ง่ายๆเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ